อย่าวิ่งหนีนะ อีกแค่ห้าวิเท่านั้น นาย นาย นายอย่าไปไหน <laughs> วินาทีสุดท้าย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ CatCASTer ค่ะ วันนี้น้ำพาเพื่อนๆมาเจอกันในเกม Roblox ซึ่งเป็นในส่วนของเกม Hide and Seek Extreme นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะมีรายละเอียดเป็นยังไง เพราะว่าน้ำก็เพิ่งเคยลองเข้ามาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งเกม Hide and Seek Extreme นะคะ จะเป็นเกมแนวซ่อนแอบนั่นเอง โดยที่ภาพที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นหลังจากที่น้ำได้ลองเล่นมาประมาณ สองสาม เกมแล้ว แล้วระบบมันก็ได้แรนดอมให้น้ำเป็นคนหา ในเกมเกมนี้นะคะ ดูขวาบนจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม คน รวมตัวน้ำด้วย นั่นก็หมายถึงว่าน้ำจะต้องหาเพื่อนๆให้เจอทั้งหมด สิบสอง คน แล้วเวลาก็กำลังนับถอยหลังนะคะ เป็นเวลาที่ได้มอบให้เพื่อนๆเราได้ไปหาที่แอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการหาครั้งแรกของน้ำนั้นจะเจอเพื่อนๆทั้งหมดกี่คนกันเอ่ยฮ่าฉันพร้อมแล้วที่จะหลุดออกไปจากที่แห่งนี้นะ ไปแล้ว ไหนไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวชนหัวชน ไหนพวกนายอยู่ไหนกัน ฉันเห็นนายแล้วหนึ่งคนแหละ ว่าแต่ว่าฉันจะลงไปหานายยังไงนะ อืม ดูเป็นจุดที่ลงไปยากเหลือเกิน เช็คก่อนนะว่ารอบๆนี้มันไม่มีใคร อ่ะฮะ ถ้าฉันลงไปหาลูกบอลของนาย มันจะได้ผลหรือเปล่านะ เออ <laughs> ง่ายกว่าที่คิดน่ะ หนึ่งคนนะคะ คนที่สองอยู่ตรงนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาคนที่สองนะคะ เราจะลองเข้าไปดูในตู้นี้ก่อน ฮึบ ไม่มีใครมาซ่อนอยู่ในที่ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห นายคนนั้นซ่อนได้แบบว่า เราจะจับยังไงล่ะเนี่ย เพราะว่าเกมนี้นะคะ การที่เราจะจับผู้ที่ซ่อนเราได้เนี่ย ก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปวิ่งชนเขานะคะ ถ้าเขาอยู่ในที่ที่เราเห็นแต่เราจับไม่ได้ ก็คือเราไม่สามารถหาเขาพบนะ นายจะทำขนาดนั้นแล้วล่ะก็ โอ้ ร่วง ฉันเห็นนายนะ แต่ฉันไม่รู้จะจับนายยังไงจริงๆ ช่างหัวนายแล้วกัน อ่า มีคนมาทำเป็นร่อเรานะคะ เขาร่อ เขาล่อเรานะคะ เขาคิดว่าการที่เขาทำแบบนั้นแล้วเขาจะรอดไปได้งั้นเหรอ โอ้โห อ่า เอา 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 หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เชิญเลย ดูท่าไหนจะอยากตายสินะ โอ้โห เพิ่งรู้ว่าแม้แต่ในซอกหลืบพวกนี้ก็ยังซ่อนได้ค่ะ ตายตายแล้วจะหาเจอไหมล่ะเนี่ย อีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ยังไม่ได้ไปฝั่งนั้นเลยอะโอ้ไม่นะฉันต้องข้ามอย่างรวดเร็วที่สุด มาแล้วเจอพวกตัวจ้อย สวัสดีแม่สาวน้อย เธอคิดว่าเธอจะหนีฉันพ้นได้อย่างไรเนี่ยหืมไปดูกันต่อนะคะ เฮิบเฮิบอุ้ยอุ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มไดโนเสาร์ ทางนี้น่ะมีไหม มันเป็นที่ที่ฉันเคยซ่อนแล้วฉันรอดจนจบเกมเลยนะสิ โอ้ไม่นะ ฉันยังหาพวกเขาที่เหลือไม่เจอเลย พวกนายจะต้องโดนฉันจับแน่ ถ้าฉันมีเวลาอีกสักสิบนาที ฮึบ สวัสดี พวกนายมานั่งกินลมชมวิวอะไรกันตรงนี้ล่ะ รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ ที่นายคิดว่านายจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย แต่นายทำไม่ได้หรอกนะ ฉันกำลังควบม้าความเร็วแสง มาไล่จับนายอยู่แบบนี้ไง นี่แน่ อีกแค่แปดวินาทีเท่านั้น พวกนายที่เหลือน่ะเหรอ ฉันคงต้องปล่อยนายไป ขอให้โชคดีในตาถัดไปนะทุกๆคน เอาละค่ะ น้ำก็จับไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้แค่ห้า เอ้ย ได้แค่ ได้ถึงแปดใช่ไหม แปดต่อสิบสาม เหลืออยู่ห้าคน โอเค ถือว่าทำได้ไม่เร็วเลยทีเดียวสำหรับตาแรกของน้ำนะคะ มาดูกันต่อดีกว่า รอบหน้าน้ำคิดว่าเราจะได้เป็นคนที่เป็นฝ่ายซ่อนแล้วล่ะค่ะ อีธาน bedroom ห้องนอนของอีธาน อ่า นี่ไง เขามานับเปอร์เซ็นต์การ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปอร์เซ็นต์การมีโอกาสเป็นคนค้นหา เออ ก็คือมานับเริ่มใหม่ คือตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฮ้ย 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 โอ้โห เฉียดเราไปนิดเดียวเอง คริสโดนะคะ มา ฉันพร้อมแล้ว บาย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทางนั้นค่ะ พูดด้วยตัวเองล้วนๆ บาย บาย เหมือนแบบเสียงเหมือนไลน์อ๋อ น้ำก็เพิ่งรู้นี่แหละว่า ตัวที่เป็นตัวค้นหาจะสามารถเดินได้เร็วกว่าคนที่โดนหาพบนะคะ อ่ะ มา ตอนนี้น้ำขอเก็บเงินก่อนแล้วกันเนาะ ฮึบ งำงำงำ มีเวลาอีก ยี่สิบห้า วินะคะ น้ำน่าจะเก็บเงินได้ทัน <laughs> งกจริงๆ สิบเก้า วิ คือจริงๆน้ำคิดไว้แล้วนะจะไปซ่อนที่ไหนอะแต่น้ำไม่รู้ว่าน้ำจะไปทันหรือเปล่า เร็วแม่สาวน้อย ไปเร็ว ไปเร็ว สิบเอ็ด วิแล้ว โอ้ เอ็ม จี โอ้ my god อย่าอย่านายอย่าคิดว่านายจะเป็นซ่อนที่เดียวกับฉันนะ อู้ โอ้ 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 สองวิ สองวิ โอ้แม่เจ้า <laughs> นี่ฉันมาอยู่ในกระถางดอกไม้ได้อย่างไร เอาจริงคือน้ำอยากจะขึ้นไปบนกระถางค่ะ แต่เดี๋ยวน้ำขอไปแอบดูก่อนแล้วกัน ถ้าเขาไม่สังเกตเห็นเราก็คงจะดี แล้ววิธีแรกที่เขามา โอ้โห ก็คงจะเป็นที่แห่งนั้นสินะ อ๋อ มันไต่ขึ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ มัน มันได้จริงๆเหรอ มันได้จริงๆอ่ะ เออ แล้วถ้าเขาไปอยู่บนนั้นแล้วเขาจะเห็นเราที่อยู่ในกระถางดอกไม้ไหมล่ะน่ะ ที่แรกที่เขาไปนะคะ นั่นก็คือใต้หมอนของฉันมีเธอ ไปแล้ว ไปแล้ว เป็นไงล่ะ เราเชื้อราบนหนังศีรษะนั่นก็คือพวกแกนี่เอง เข้าไปดูเลย จริงๆมาเข้าไปดูได้นะคะ นี่ไง ใต้หมอน แต่เหมือนทุกคนจะหนีออกไปหมดแล้วค่ะ โอเค เขาคงกำลังกำจัดพวกเชื้อไรนะคะ น้ำไม่ได้เล่นตัวนี้นะคะ ออกตัวก่อนนะ เป็นตัวที่ไปซ่อนนะคะ อันนี้น้ำกำลังติดตามอยู่ว่าเขาทำอะไร อันนี้คือตัวน้ำค่ะ <laughs> อยู่ในกระถางต้นไม้ เอาละสิ มันอยู่ไหนกันนะ อืม ถ้วยรางวัล อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน สองพันสิบสี่ แบทเทิล โอ้โห พยายามจะไต่ขึ้นไปยันหัวถ้วย เขาพยายามมองจากมุมสูงค่ะ แล้วเขาก็เห็น <laughs> โอ้ ไอคนที่อยู่ข้างนอกกระถางดอกไม้หน้าเรานั่นทำพิษทำภัยให้เรามากเลยค่ะ อ้าว เขาเห็นเป้าหมายใหม่แล้วค่ะ อยู่บนชั้น อยู่บนตั้งหนังสือ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ชูมือเหมือนดีใจ อ้าว ลงมาเจอแม่สาวน้อยพอดี เดินหนีไปแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยทำไมต้องเข้ามุมอย่างนั้นล่ะ แม่สาวน้อยบอกตามฉันมาสิ ทำไมตัวนี้เป็นตัวไล่ที่เดินช้าจังเลยคะ เขาแหลกเหรอ เหมือนเขาจะแหลกเลยเนาะ ดูดิ แม่สาวน้อยเราวิ่งเร็วกว่านายไอทีนี่อีกอะ อ้าวเขาเริ่มจะหายแหลกแล้วเธอ เธอวิ่งเร็วเธอ เธอ แม่สาวน้อยสู้แบบซึ่งๆหน้า อ่า โดนไปแล้วนะคะ ขณะนี้เหลืออยู่รอดเจ็ดชีวิตนะคะ แสดงว่าเจอไปทั้งหมดเท่าไหร่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง เจอไปห้า อ่ะ กลับมาดูตัวเองบ้าง หน้าตาตัวนั้นนี่แบบดั้งเดิมมากอะ เป็นครั้งแรกจริงๆนะที่ได้เล่นเกมเล็ก เอออะไรนะ โรบล็อก เออ โรบล็อก ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่ว่าเคยเห็นใครนะ ซีบิง อ่า เคยดูซีบิงแคสมา แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันน่ารักดีนะ เลยลองหาดูว่าเป็นเกมอะไร แต่คือไม่เคยเจอแบบที่ซีบิงแคสเลย ก็คือแบบเดี๋ยวนะไม่เคยดู ดูแค่บางแบบก็ไม่รู้อ่ะ เออ ก็เลยแบบว่ามาเจอแบบนี้ อุ้ย ตกใจ ไอฉันเป็นไดโนเสาร์ เหรอ แต่ฉันเป็นคนนะ เราจะมาว่ายแหวกว่ายกันในนี้ใช่ไหมทุกคน ว่ายน้ำว่ายน้ำพรวนดิน อยู่ในกระถางต้นไม้ เรากำลังนำหน้าทำหน้าที่เหมือนไส้เดือนนะคะ เราจะพรวนดินให้ต้นไม้มันงดงาม อ่ะ หุยหุยเขาจะถึงกระถางต้นไม้แล้วว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นไอ้คนไดโนเสาร์นั่นที่เข้ามาหลบกับเรานะ คือถ้าเขาเห็นไอ้นายไดโนเสาร์นั่นก็ นะ เราจะได้เตรียมหนีทันมา เดี๋ยวขอดูกันละกัน เฮ้ย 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 โอ้โห หลบอย่างเนียนน่ะ <laughs> อีกกี่วินาที อีกเจ็ดวิ โอ้ ชิวๆ เดี๋ยวเราออกมาโบกมือบ๊ายบายเขากันดีกว่า อีกสามวิเท่านั้น ฮัลโหล นายอยู่ไหน ไฮ <laughs> นี่ค่ะ เราเป็นผู้อยู่รอดนะคะ เย้ อีกสักเกมหนึ่งมา รอบนี้จะไปห้องไหนกันนะ รอบแรกนั้นไปหาที่ห้องครัวใช่ไหม เมื่อกี้เป็นอีธาน bedroom อยากไปเนี่ย อยากไป backyard อะ the store เออ the store ก็ได้ ไม่เคยไปเลยเหมือนกันแบบนี้ ใครจะเป็นผู้ค้นหารายถัดไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่น้ำมีโอกาส สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ Crazy Man ค่ะ โอเค น้ำเป็นคนซ่อนอีกแล้ว ไปซ่อนกันดีกว่า มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ นายโดนขังอยู่ในนั้น บาย ชอบเสียงบายบายเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เหรียญ เหรียญ ตอน ตอน ตอนต้นเกมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาในการเก็บเงินเก็บทองค่ะ อ่า ติง ติง เหรียญมีตัวอ่านกับ Running Man เลยอะ อ่า ตอนนี้นะคะ น้ำว่าน้ำไร่เก็บเหรียญให้หมดเลยดีกว่า ซึ่งเหรียญนี้นะคะ ก็จะสามารถเอาไปซื้อของในช็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่าพวก action ท่าทางนะคะ และอื่นๆเนาะ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ เขาก็จะถูกปล่อยออกมาแล้ว เขาโดนปล่อยออกมาแล้วค่ะ ดูสิว่าเขาจะขึ้นมาถึงฝ้าเพดานข้างบนไหม ถ้าสมมติเขาขึ้นมานะ น้ำก็จะลงไปทางไหนดี หาทางหนีทีไล่ให้พร้อมนะเรา อ๋อ นั่นไง เขาเรียกว่าอะไรนะ ถังดับเพลิง โอเค อ่ะ เราไปส่องกันนะคะ ว่าเขากำลังอยู่ที่ไหน เธอวิ่งสิเธอ เขาตามมาหลังเธอแล้วนะ ในการที่จะหาครบ สิบเอ็ด คนเป็นอะไรที่แบบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อะ เป็นอะไรที่ยากมากอะ เพราะแบบว่าบางทีเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนก็หลุดไป บางคนก็แบบว่าต้องมาวิ่งไล่ไอ้คนนึงกว่าจะเจอกว่าจะครบ โอ้โห เหรียญเต็มเลย อิจฉา อยากได้เหรียญบ้างอะ เดี๋ยวนะคะ ไอจุดที่เขาอยู่จุดที่น้ำอยู่มันคือจุดไหนเนี่ย หาของที่ของตัวเองก่อน โอเค น้ำอยู่มุมฝ้าเพดาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาจะเห็นน้ำไหมอะเหมือนจะยังไม่เห็นง่ายๆนะโอ้เขาเหมือนจะเห็นเราแล้วอะหัวนั่นไงมันเห็นเรายังเห็นหัวจุกตัวเองเลยอะแต่มุมนี้ไม่เห็นลอดตัวไป โอ้นั่นไงเขาเจอแล้ว แล้วทำไมเธอไม่คิดจะหนีไปล่ะ เอิมอ้าวลงมาให้เขาจับอีกเนาะ นัดกันไว้หรือเปล่าเนี่ย ตู้นี้คือเป็นตู้อะไร ตู้กาแฟอ่าไหนลุยสิ เข้าในตู้กาแฟสิ อยากเห็นเหมือนกัน เอ้า กระโดดไหมฮ่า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  กระโดดไม่ขึ้น <laughs> น่าสงสารอะเอ้ย เข้าไปแล้ว อ่า เข้าไปแล้วค่ะ พอโผล่ในเครื่องเฉยเลยดู อู้ ไปโผล่ในเครื่องได้เลยอะ เท่อะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนโผล่มาซะดีๆ นี่คือเราเล่นเหมือนเป็นคนหาเองเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคนซ่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปดูที่ตัวนะ Hi I'm here ส่วนคนหานะคะ กำลังเด้งดึงอยู่นะตู้กาแฟค่ะ อ่า มีคนกดกาแฟทิ้งไว้ด้วยละ อันนี้เขาเป็นแบบที่ชื่อว่า The Store นะคะ เหมือนกับว่าเป็นพวกคลังเก็บสินค้า หรือไม่ก็พวกแบบร้านค้า มีเวลาอีก สี่สิบห้า วินาทีค่ะ น้ำคิดว่าเขาไม่น่าจะมาหาน้ำทันนะ ถ้าเขาไม่ได้เจอจุดวาร์ปที่น้ำวาร์ปเข้ามา ขณะนี้เขาเพิ่งเจอไปแค่ สามคนเอง น้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าแบบนี้มันมีจุดลึกลับเยอะด้วยแหละนะ เพราะว่าเนี่ยเขาเดินเดินไปก็น้ำว่ามันก็หายากจริงๆแหละ นี่ขอให้นายโชคดี แต่มันคงจะไม่ทันแล้วแหละนะ มันอีกแค่ห้าวินาที เก็บเหรียญไว้ลูกเก็บเหรียญ เอาไม่เก็บเหรียญอีกยังจะหาอีก เอาหมดเวลา เย้ ชนะอีกแล้ว ชนะทีก็จะได้สิบเครดิตนะคะ แล้วก็อะไรนะ ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นคนหาเราก็จะหาเจอได้คนละห้าเครดิต ซึ่งเครดิตจะอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเอาไปซื้อของได้มั้ง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เหมือนจะเอาไปซื้อของแล้วก็ตกแต่งตัวละครได้ น้ำอยากได้แมวอ่ะ แต่มันเหมือนจะไม่มีแมวอ่ะ เดี๋ยวขอดูของกันนะคะ จริงๆนี่ว่าจะเลิกแล้วนะเนี่ย แต่มันดันหลุดมาอีกเกมนึง อันนี้ไงมี character ด้วย เอ้ย อยากได้แมวจังเลย อ่ะ อุ้ย <laughs> ทำไมน้ำกลายเป็นคนหา เฮ้ย นี่ไม่ได้ดูตัวเองเลยอะ มางั้นนี่เป็นตาสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้น้ำจะหาเจอทั้งหมดกี่คน แล้วรอบนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันละเนี่ย เฮ้ย ลืมดูอะ แบบอะไรอะ ห้องนอนเหรอ ฮัลโหล อ้าว มีสาวน้อยคนนึงนะคะ อยู่ข้างๆน้ำนะคะ อ้าว ไปซะละ อ้าว นายไดโนเสาร์ นายจะอยู่กับฉันใช่ไหม อ่ะ ตบมือกันใหญ่ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ใครอยากจะไปไหนก็ไป เดี๋ยวอีก สามสิบ วินาทีเราเจอกัน มาแล้ว คนแรกเลย สวัสดีนายไดโนเสาร์ ลาก่อน อ๋อ นี่เราอยู่ที่ เหมือนกับเป็น shop เวิร์กช็อปอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ ใช่ไหม นี่ไง ใช่จริงๆด้วย โอเค มา นายไปแอบซ่อนที่ไหนกัน คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ฉันเห็นแล้วหนึ่งนาย นายอยู่บนนั้นสินะ พวกนายยังหาที่ซ่อนกันไม่เสร็จอีกเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปหานายเอง เด้งใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย ทำไม ทำไม ดูถูกฉันเกินไปแล้ว อ๋อ สวัสดี คิดว่าฉันจะไม่เห็นเหรอ ฉันก็ซ่อนมาแล้วนะตรงเนี้ย สวัสดี <laughs> รู้สึกว่าที่ซ่อนที่เราเคยซ่อนจะเป็นที่นิยมนะคะ คือตรงเนี้ยนะว่าเป็นที่ซ่อนที่ดีมากเลยนะ แต่สำคัญก็คือเราห้ามที่จะอยู่นิ่งๆอ่ะ เราต้องวิ่งตลอดเวลา โอ้ยเวลาให้หาน้อยมากเลยอ่ะ <laughs> นั่นไง ไปไหน ในหัวทอง ฉันก็หัวทองเหมือนกัน มาเรามาคุยกันดีกว่า นายไปย้อมผมด้านไหนมาเหรอ เฮ้ย รอคุยกับฉันก่อน นายมันยิง ฉันจะกระโดดทับนาย เอื้อ สวัสดี นายหัวน้ำตาล ฉันอยากรู้ที่ย้อมผมของนายจังเลย อุ๊ย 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 <laughs> คืออะไรอ่ะ ว้าไปปุ๊บ อู้ ว้าไปปุ๊บเจอหมดเลย อ้าว แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย มานี่ฮะ เอื้อ <laughs> อ้าว ออกมากันใหญ่เลยทีนี้ เฮ้ย นายจะไปช้อปปิ้งเหรอ ไฮ ฉันไปกับนายด้วยได้ไหม นายหรือเธอน่ะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะคะ อึ๊บ อึ๊บ ไอ้นั่นคงกำลังด่าอยู่ว่า นี่จะพา <laughs> จะพามาทำไม โอ้ยตลกตรงนั้นมาก เฮ้ย ได้เหรียญด้วย ได้เหรียญด้วย ทุกๆคน อีกห้าคนที่รออยู่นะ กรุณารอสักครู่ ฉันจะเดินทางไปหาพวกนายเดี๋ยวนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ชะดึบ อ้าว ไม่วาร์ป ชะดึบ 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 อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันเหรอ เข้าไปได้ด้วยเหรอโหนึกว่าเข้าได้ ชดึบ อ้าว ไม่วาร์ปเหมือนกัน อ่ะ บนนั้นนะคะ นั่นน่ะ เห็นไหม สามคนน่ะ ไป เรามีเวลาค่ะ อย่าคิดนะว่าฉันไม่เห็น โอ้ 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 ร่วง ฉันร่วง โอ้ย ไปยังไงล่ะทีนี้ ขึ้นทางนี้แล้วกัน อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าพวกนายอยู่ตรงไหน ฮึบ ฮึบ อุ้ย จะหนีนายก็รีบรีบหนีไปนะ ก่อนที่ฉันจะกระโดดไปได้นะ ฮึบ โอ๊ย อีกรอบนึงค่ะ รอบนี้เราจะไม่ไปครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สามเราถึงจะไป เดินหน้า อู้ หัวชน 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 ลงมาใหม่แล้วจ้ะ เฮ้ย ขึ้นยากอ่ะ นั่นแหละคือประเด็นของเกมนี้นะคะ ถ้าเราขึ้นไม่เก่ง เราก็จะไปได้ไม่ถึงฝั่งฝันดวงดาว ภูกระดึง เกี่ยวอะไร อ่ะ ขึ้นไปสิ โอเค มา ฉันมีเวลาอีกสิบสี่วินะ ฉันจะวิ่งถึงพวกนายในเร็วๆนี้แหละ โอ้ ฉันเกือบจะตกแล้ว เก้าวิ ไฮ <laughs> อย่าวิ่งหนีนะ อีกแค่ห้าวิเท่านั้น นาย นาย นายอย่าไปไหน <laughs> มีหน้าที่สุดท้าย โอ้เจอพอดีนะคะ โอเคค่ะ เราหาไปได้ทั้งหมดแปดคนนะคะ อ่ะ เอาล่ะ นำว่าเราพอเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอดูช็อปนิดนึงนะว่านั้นจะสามารถซื้อของอะไรได้หรือเปล่า ซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วกัน ซื้ออะไรดี ค้างคาวแล้วกัน น่ารักดีอะ โอเค อ่ะ แล้วก็ลองใส่ดูนะคะ เอาล่ะ สำหรับ part แรกนะคะ ของเกม Roblox รวมถึงของตอน Hide and Seek Extreme ด้วย น้ำก็ขอจบลงไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นเกมที่มันน่ารัก แล้วก็เหมาะกับการเล่นฆ่าเวลาหรือเล่นกับเพื่อนๆมากๆเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ สำหรับ part หน้าหรือว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย